หน้าจะได้จับเงินล้านไหม ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ คุณเองอาจจะเป็นคนธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร ทนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีมีนหรือว่าชาวราศีกรกฎค่ะ ตัวคุณเนี่ยปีหน้ามีโอกาสที่จะจับเงินล้านได้นะคะ แต่ต้องปรับทัศนคติกันนิดหน่อยค่ะ Nine of Pentacles Nine of Wands เนี่ยคือมันเหมือนเราใช้ชีวิตมีความสุขมีเงินนะคะ แต่ยังไม่ถึงสักที แต่สิ่งที่ไพ่บอกอะค่ะ คือคุณอะอาจจะหวงเงิน Four of Pentacles ค่ะ คุณเหมือนจะลงทุนเท่าที่คุณแบบเหมือนพอใจอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ตัวของ Hangman ขึ้นมาค่ะ การลงทุนใน เงินที่เรามีมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ แต่ว่าเราอาจจะต้องปรับทัศนคติ ปรับมุมมอง ปรับความคิดนิดนึงค่ะ The Chariot ขึ้นมาเนี่ยบอกว่าสำเร็จได้ แต่มันมาจากความอดทนพยายาม การฟันฝ่าการพยายามของเรานะคะ ฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมที่จะใช้เงินบ้างนะคะ ลงทุนในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีความรู้มากพอ เราสามารถปรับทัศนคติ ปรับความคิด แล้วก็กล้าลงทุนมากขึ้น มันจะทำให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จได้ในที่สุด เงินล้านไม่ได้ไกลเกินไปนะคะ ขอให้คุณตั้งเป้าแล้วก็วางแผนไว้ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ